รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขาดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยหนึ่ง สามวันต่อมาห้องส่วนตัวของโรงแรม คุณผู้หญิง ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันรับเงินของคุณไว้ไม่ได้ ฉันยังต้องการแต่งเข้าตระกูลเซี่ยอยู่ ฮะ ข้างห้องมีคนอยู่ ข้างห้องมีคนอยู่ คือคนที่บงการอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ไม่ใช่ มีแค่คนประสานงานเป็นคนญี่ปุ่นนะ จับตัวมา ครับพวกแกเป็นใคร มาจับตัวฉันทำไม คุณผู้หญิง คุณฆ่าเขาแล้วเหรอ ก็มีแน่ ต้องดูก่อนว่าเขาเชื่อฟังหรือเปล่า แน่นอนว่าฉันไม่มีทางทำอะไรคุณเว่ยเย่หรอก เพราะคุณเว่ยเย่เชื่อฟังฉันมาตลอด ตั้งแต่แรกเลย จับตัวไว้แล้ว เวลายังเหลืออีกเยอะ พวกเธอค่อยๆคุยกันไปก็ได้ ว้าย ตกใจหมด ถ้าเจรจาไม่ลงตัวก็มาหาฉันได้ ฉันน่ะคุยเก่งมากเลยนะ สิงไพ่สือ เขาเองเหรอนี่ เขาจริงๆเหรอ ใครจะไปเชื่อว่านายคุยเก่ง นายมันปีศาจจอมถลกหนังชัดๆ มีคนจับตัวเขาให้แทนเธอแล้ว ตอนนี้พูดได้แล้วล่ะ ใครเป็นคนทำแบบนี้กับเธอกันแน่ คุณผู้หญิงคะ ฉันจะบอกให้คุณรู้ค่ะ พ่อของฉันตายแล้วตั้งแต่เดือนก่อน คนตระกูลเซี่ย แต่งไปได้ไม่นานก็ต้องอยู่อย่างตกใจกลัวก่อน ตายก็ใช้เงินออมในตระกูลจนหมดแล้วยังติดหนี้การพนันจำนวนมากอีกด้วย พอเขาตายไป หนังสือรับสารภาพก็ตกมาอยู่ในมือฉัน แต่ฉันไม่เหมือนกับเขา ฉันไม่กล้าสร้างปัญหาให้ตระกูลเซี่ย ฉันถูกบังคับให้อยู่ในมุมหลืบเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด จนกระทั่งวันนั้นก็มีคนมาหาฉัน คุณเว่ยเย่ ผมได้ยินเรื่องของคุณมาบ้าง การที่คุณตกอับในทุ่งแห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลเซี่ยเลยเหรอครับ นายเป็นใครอะ ผมเป็นคนที่จะมาช่วยคุณยังไงล่ะ แน่นอนว่าผมต้องการให้คุณทำบางอย่างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน คุณหญิงคะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยเจอคนคนนั้นมาก่อนเลย ไม่เคยเสวนาอะไรกับเขาเลยด้วยนะคะ ฉันเองก็ถูกบังคับ ฉันไม่มีวิธีอื่น เธอเห็นหรือเปล่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เขาสวมชุดดำทั้งตัวมีกุหลาบปักอยู่ที่อกดอกนึงค่ะ หน้าตาเขาสวยมาก ดูดีกว่าผู้หญิงซะอีก รูปพรรณแบบนี้ใช่ชางถิง แน่ๆ เขาให้เธอทำอะไร เขาขอให้ฉันแต่งงานกับเซี่ยซุนเหมิน สมมติว่าเซี่ยซุนเหมินแต่งงานกับฉัน ก็เท่ากับว่าเขาหวาดผวา ถึงตอนนั้นพอหยิบหนังสือรับสารภาพออกมา ตระกูลเซี่ยก็จะหมดสิ้น แต่ว่า เขาบอกว่าคุณมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับภรรยาของเซี่ยซุนเหมิน คุณจะต้องไม่ยอมให้ฉันแต่งงานเข้าตระกูลเซี่ยแน่นอน ดังนั้นเขาเลยต้องการให้ฉันเอาเอกสารทะเบียนบ้านของคุณไปให้เขา ถ้าคุณให้กับฉัน อย่างนั้นก็จะ งั้นฉันมีชื่อเสียงเรื่องการเล่นพนัน เล่นพรรคเล่นพวก เขาก็เลยจะโจมตีฉันสินะ ค่ะ แต่แผนเปลี่ยนไปไม่เป็นตามที่คาด เพราะว่าครูแซ่คังคนนั้นสินะ คุณผู้หญิง คุณรู้จักเขาได้ยังไง คุณคงจะไม่ทำอะไรเขาใช่ไหม ตราบใดที่คุณร่วมมือกับฉัน ฉันจะไม่ทำอะไรเขาหรอก เอาหนังสือรับสารภาพมาให้ฉัน ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยสอง คุณหญิงคะ แต่ว่าฉันมีหนังสือรับสารภาพอยู่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เขาเอาอีกครึ่งนึงไปแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบแล้ว ยังต้องจัดการกับผลที่ตามมาอีก กู้ชิงโจวเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงรัฐบาลทหารอย่างใหญ่โตและเชิญคนที่มีชื่อเสียงในเมืองเย่เฉิงมาร่วมงานจำนวนมาก คุณหญิงคะ ฉันเชื่อคุณได้หรือเปล่า เธอไม่มีทางเลือก บอกตามตรงเลยนะ ฉันพอจะรู้คร่าวๆว่าคนที่มาหาเธอคือใคร ถึงเธอจะช่วยเขาได้สำเร็จ เขาก็ฆ่าเธออยู่ดี จะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้สิ ถ้าเขาฆ่าเธอ เธอก็ให้การไม่ได้ และจะไม่มีใครพิสูจน์เรื่องนี้ของตระกูลเซี่ยได้แล้ว ไม่ใช่หรือไง เขาเป็นคนที่โหดร้ายมาก ชิงโจว แบบนี้มันจะดีจริงๆหรอ มันจะสร้างปัญหาให้ตระกูลเซี่ยหรือเปล่า แต่นอกจากวิธีนี้เราก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว ชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งถูกจับได้ เป็นหน้าที่แค่ประสานงาน ตอนนี้เขาได้ฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษแล้ว ถ้าไม่มีคนประสานงานคนนี้ก็ยากที่จะหาหนังสือรับสารภาพอีกครึ่งหนึ่งมาจากไช่ชางถิง แต่ตอนนี้ในเมื่อเว่ยเย่ก็ทรยศแล้ว มีหล่อนเป็นพยานบุคคลพวกเราก็ถือโอกาสนี้ดีกว่า เปิดเผยสิ่งต่างๆให้ชัดเจนไปในครั้งเดียวเลยดีกว่า เริ่มแล้วล่ะ ทุกท่านคะ ท่านนี้คือคุณเว่ยเย่ ในตอนนี้เป็นเสาหลักของไป้เล่อเหมิน ซึ่งมาร้องเพลงเพื่อพวกเราทุกคนค่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้ หล่อนแบล็กเมลลูกเขยของฉัน ชิงโจ คนนี้กำลังแบล็กเมลพี่เขยของเธอ เมื่อเร็วๆนี้ไง ท่านเสนาธิการเหยียน คุณผู้หญิงเหยียน นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ฉันก็แค่อยากคืนหนังสือสารภาพให้คุณชายเซี่ย แบล็กเมล หนังสือสารภาพอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับตระกูลเซี่ยนะ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วของในท่านตระกูลเซี่ยค่ะ ให้คุณเว่ยเย่อธิบายให้พวกเราฟังดีกว่านะคะ ที่จริงแล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เว่ยเย่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างกระจ่างชัดเจนพอเป็นแบบนี้แล้ว ถึงใช่ชางถิงจะเอาหนังสือรับสารภาพอีกครึ่งหนึ่งออกมาก็ไม่มีผลกระทบกับตระกูลเซี่ย กลับกันจะทำให้ทุกคนเห็นใจในท่านตระกูลเซี่ยอีกด้วย โอ้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย โจรภูเขาพวกนี้นี่มันโหดร้ายใจดำมากเกินไปแล้ว ดีนะที่ตอนนี้ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว คุณหญิงครับ คุณชายใหญ่ต่อสายตรงมาหาคุณครับ ต้องการให้คุณรับสายให้ได้ครับ บอกเขาว่าฉันปลีกตัวไปไม่ได้ อย่าทำตัวน่ารำคาญ คฤหาสน์สิงไพ่ซือ อะไรนะ บอกว่าฉันน่ารำคาญงั้นเหรอ อีบ้านี่ พอใช้ฉันเสร็จแล้วก็ทิ้งฉันเลยนะ มีงานเลี้ยง ไม่ชวนฉันแล้วยังว่าว่าฉันน่ะน่ารำคาญอีก คันไปหมดจริงๆ ฉันยุ่งจนหัวปั่นก็เพื่อนหล่อนมามากขนาดนี้ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้หญิงที่ถูกเทเลยไม่ได้ คืนนี้ฉันต้องสั่งสอนหล่อนให้เป็นบทเรียนให้ได้เลย ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ ไม่นึกเลยว่าโทรกลับไปแล้วเขาจะไม่รับสายสิ่งไพ่สีอารมณ์เสียเป็นเด็กจริงๆ เธอว่าใครอารมณ์เสียเป็นเด็กๆน่ะ นิสัยชอบปีนหน้าต่างแบบนี้ นายจะเปลี่ยนมันได้เมื่อไหร่เนี่ย แล้วนิสัยชอบใช้งานเสร็จ แล้วทิ้งส่งแบบนี้ เมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนได้ล่ะ ฉันชอบใช้งานเสร็จแล้วทิ้งส่งตอนไหน ยายตัวน้อย ก็มาเล่นลูกไม้แบบนี้กับฉันอีกแล้วเหรอ ทำไมนึกกลับไปถึงตอนที่อยู่คฤหาสน์กู้อีกแล้วล่ะ ตอนนั้น เขาก็ปีนหน้าต่างเข้ามาบ่อยๆอะ สิ่งไพ่สือหยุดนะ ชิงโจนี่ไม่ใช่ห้องหอของเธอกับมู่ซื่อซะหน่อย นี่เป็นห้องนอนของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในช่วงการแต่งงานเลย ปล่อยฉันลงไม่อย่างนั้นฉันจะโกรธแล้วนะ ชิงโจเป็นอะไรไปอีกแล้วล่ะคะเนี่ยทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ก็ รอติดตามพรุ่งนี้นะคะ